Let go. ลิตเติ้ลมอนสเตอร์แฟมิลี่ตอนชัยชนะของสมอลลี่ Hup! Hup! ฉันคือผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตพีว้าวสตรองแข็งแรงสมเชื่อจริงๆเลยนะแหมก็ไม่เท่าไรหรอกซอนยา่าชมกันสะเขินเลยอ,<จ>อ้จ้าจอ้าซอนย่าก็แข็งแรงมากเลยนะกระโดดได้ไกลกว่าฉันอีกขับใจจ้า สงสัยเป็นเพราะฉันช่วยแม่ทำงานบ้านทุกวัน <c oughs> ถึงฉันจะกระโดดไม่เก่งแต่จริงๆแล้วฉันก็แข็งแรงนะเรามาวิ่งแข่งกันไหมล่ะเอาสิเอาสิได,ได้เลย <c oughs> จากตรงนี้ไปถึงต้นไม้ต้นนั้นนะใครวิ่งเร็วที่สุดถึงต้นไม้นั้นก่อนชนะอตกลงมิวกี้มาเป็นกรรมการให้หน่อยอม,มามามาม,ม,มามา สตรองแข็งแรงมากจริงๆวิ่งเร็วที่สุดอาจจะไม่ใช่แข็งแรงที่สุดก็ได้งั้นแข่งใหม่ไหมล่ะใครวิ่งช้าที่สุดเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเป็นคนชนะน่าสนุกเอาสิสบายมากมาเลยเยี่ยมเลยแบบนี้สิฉันชนะแน่เอ๊ะ นั่นน้องซอนย่ากับเพื่อนๆกำลังเล่นอะไรสนุกๆก,กันอยู่แน่เลยไปดูหน่อยดีกว่าคราวนี้วิ่งหนึ่งรอบสนามเลยนะใครกลับมาถึงตรงนี้เป็นคนสุดท้ายก็เป็นคนชนะตกลงคนสุด,สดท้ายชนะมีกติกาว,ว่าห้ามหยุดห้ามวิ่งย้อนกลับห้ามออกนอกลู่วิ่งตกลงมาห้ามหยุดห้ามวิ่งย้อนกลับห้ามออกนอกลู่วิ่งได้ ตกลงตกลงเอาละมิลกี้มาเป็นกรรมการให้อีกทีนะมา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 นาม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 าามม เป็นหอยทากเหรอวิ่งแข่งกันอยู่ไงครับมาเจอกันที่บ้านนะซันยาพี่ไปก่อนจะรยบไปยยื ฉันเนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยยอมแพ้ก็ได้นะไม่มีทางอย่าต่อยชนะพึ่งจ๋า

ยังไม่จบเกมเลยแต่ฉันหิวข้าวที่สุดในโลกออฉันว่าถึงเวลากลับบ้านแล้วละป่านนี้พ่อกับแม่รอแล้วนั่นสิฉันต้องไปรดน้ำต้นไม้ด้วยฉันปวดอือนะไม่บอกก็รู้ฉันว่าสมอลลี่กลับบ้านไปอือก่อนเธอ อันแล้วล่ะฮะส้มแนลี่อึเหม็นชนะเลยเย้ชนะเหรอนั่งกลับบ้านได้แล้วนะบายบายไว้มาเล่นกันใหม่นะ